7 อาหารบำรุงสมอง สมองมีหน้าที่ควบคุมและสั่งการการเคลื่อนไหว พฤติกรรม และการรักษาสมดุลภายในร่างกาย การรับรู้ อารมณ์ ความจำ การเรียนรู้ การเคลื่อนไหว และความสามารถอื่นๆ โดยวันนี้นะคะ มีอาหารที่ช่วยบำรุงสมอง 7 อย่างมาแนะนำค่ะ 1. ถั่ว มีทั้งโปรตีน ใยอาหาร และไขมัน ที่มีประโยชน์ นอกจากนี้ยังมีวิตามินอ e ที่จำเป็นต่อการทำงานของสมอง 2. ไข่ มีโปรตีนคุณภาพดี กรดอะมิโน 9 ชนิด อีกทั้งยังมีไขมันที่ให้พลังงานแก่สมอง และช่วยให้อารมณ์ดีอีกด้วย 3. สาหร่ายทะเล มีโอเมก้า 3 และไอโอดีนสูง จัดว่าเป็นอาหารบำรุงสมองที่สำคัญ และยังช่วยให้เส้นผมดกดำอีกด้วย 4. มะเขือเทศ ช่วยป้องกันเซลล์จากการถูกทำลายของอนุมูลอิสระที่พบได้ในโรคของอัลไซเมอร์ 5. นมถั่วเหลือง มีวิตามิน B6 ที่ช่วยในการทำงานของสมอง สร้างระบบภูมิคุ้มกันของร่างกาย 6. กล้วย มีส่วนประกอบของวิตามิน B6 ช่วยในการทำงานของสมอง และรักษาระดับน้ำตาลในเลือด 7. สตรอเบอรี่ ผลไม้ที่มีคุณค่าทางโภชนาการสูง โดยเป็นอาหารของสมอง เส้นเลือด และหัวใจ และมีส่วนลดโอกาสทางการเป็นมะเร็ง จบไปแล้วนะคะสำหรับ 7 อาหารบำรุงสมอง ไว้พบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ